แสงแดดแยงหนังตาทำเอาผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาในวันใหม่ มองรอบตัวสายโด่งพอแรง เมื่อคืนผมนอนบนเพิงโกโลโกโส หลังนี้กว้างคูณยาวสองเมตรเห็นจะได้ ไม่มีผนังเปิดโล่งรับลม กับมีไวนิลผุๆที่เอามาทำกันสาด อากาศในสวนยางมันจะอับๆ จะน่ารำคาญก็ตรงไอ้เสียงจิ้งหรีดดังวีดวีด อาจเพราะเมาค้าง มันปวดหัวเลยพานหงุดหงิดง่ายพอขยับหน้าแข้งไปกวาดโดนขวดเหล้าขาวชนกันดังกลิก เมื่อคืนล่อของพวกนี้หนักไปหน่อย จำได้ว่ามีเพื่อนดื่มด้วยอีกสองคน ไม่รู้พวกมันไปทางไหนกันแล้ว ถึงทิ้งให้ผมนอนคนเดียวอยู่ได้ ผมชื่อเด่น อาชีพหลักคือรับจ้างกรีดยาง หลังจากตกงานจากอาชีพหลักมาอีกที เคยเป็นเชฟในภัตตาคาร ได้รับเงินเดือนหลายหมื่น ตกงานก็ช่วงโควิด ใครต่อใครก็แย่กันทั้งนั้นไม่อยากย้อนไปให้มาก เอาที่ปัจจุบัน เขาว่ามีงานอะไรให้ทำก็ต้องหาคว้าไว้ก่อน พอกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัด ส่วนหนึ่งของอีสานใต้ ญาติมาตามผมให้ไปทำสวนยาง เขาจะแบ่งให้ทำ ได้น้ำยางเท่าไหร่ ก็แบ่งครึ่งกัน รายได้ก็พอไปได้ครับ ถ้าขยันจะยิ่งได้เงินเยอะ เพิงหลังนี้ก็เหมือนกับสำนักงานของผม พื้นไม้ที่ทั้งนั่งทั้งนอนจนขึ้นเงาคิดไปก็น่าขำ พอมองออกไปในสวนยาง ผมได้รับผิดชอบสิบห้าไร่ อันที่จริงแล้ว มีมากกว่านี้ แต่เจ้าของทำไม่ไหวเลยแบ่งให้ ผมรับไปทำบางส่วน เลยสวนไปอีกหน่อย คืออาณาเขตป่าเขาดงใหญ่ เขตอุทยานแห่งชาติ วันดีคืนดีก็มีสัตว์ป่าโผล่มาให้เห็น ไม่ใช่เก้งกวาง หมูป่าหรือกระต่าย แต่เป็นไอ้หลามกับไอ้เหลือมงูไม่มีพิษขนาดใหญ่ที่สามารถเขมือบคนได้ละกัน ส่วนที่มีพิษก็เบสิกเลย คืองูเห่า งูสามเหลี่ยม งูจงอาง งูหลาม ให้เจออย่างไหน ก็ไม่เข้าท่าทั้งนั้น ทำงานไปก็ให้ระวัง คิดไปก็หงุดหงิด ญาติกันแท้ๆ จะหางานอะไรที่มันดีๆให้หน่อยก็ไม่ได้ เช้านี้ผมอาจจะตื่นสายไปหน่อย เมื่อคืนนั้นกรีดยางกว่าจะเสร็จประมาณตีสี่อาศัยแรงเพื่อนมาช่วยงานจนเสร็จ เลยต้องเลี้ยงเหล้าขอบคุณมันหน่อย ถ้าว่าวันนี้ ผมเองต้องไปหยอดน้ำกรดให้เสร็จก่อนเที่ยง ทำงานคนเดียวด้วย พรุ่งนี้จะเป็นวันครบกำหนดต้องเก็บขี้ยางไปขาย ก่อนจะปิดหน้ายางในวันต่อไป บ้านของผมอยู่ไม่ไกลนัก ขี่มอเตอร์ไซค์ประมาณห้านาทีก็ถึง ต้องผ่านโซนตลาด เลยจะแวะหาเกาเหลาร้อนๆ มาซดรองท้องซะหน่อย เพื่อเจอเพื่อนจะได้จ้างให้มาช่วยหยอดน้ำกรด วันนี้จะเอาให้เสร็จเลย ลำพังทำงานคนเดียว ผมคงไม่ไหวอย่างที่บอกไว้ กำลังเมาค้าง เป้าหมายที่กำลังไปถึงคือร้านใหญ่น้อย ศูนย์การค้า แหล่งรวมทุกอย่างในชุมชน ขายทั้งของกินของใช้ เรียกว่ามาที่นี่ที่เดียวมีครบ ไม่ทันจอดสนิท กำลังจะเตะขาตั้งรถ พอดีมีเสียงเรียก เฮ้ยไอ้เดน เห็นหน้าเห็นหนวดสักที นึกว่าไอ้เหลือมเอาไปแดกแล้ว สวนแกมันชุมอยู่ด้วย ไอ้แสนเพื่อนปากมอมของผมทักขึ้น ขณะกำลังนั่งดวลเหล้ากับเท่าเสริม นั่งตรงโต๊ะหินออนไลน์หมากรุก เมื่อคืนเร่งมากเลยวะ กว่าจะเสร็จ กูเลยตื่นสาย แล้วงานเสร็จหรือยัง มันใกล้ปิดหน้ายางแล้วนะ เท่าเสริมถามมาบ้าง ยังเลย วันนี้ต้องหยอดน้ำกรด พรุ่งนี้จะขายขี้ยาง ว่าแต่สองคนว่างกันไหม มาช่วยที ได้เงินแถมเหล้าคนละขวด เออได้สิวะ ว่าแต่เอ็งมาถอนจักโบกก่อนสิ สีหน้าแย่นะ ถ้าจะเมาค้าง แสนรินเล่าให้ทันที แก้วเป๊กลินซะเกือบล้น มือกำลังสั่น รับมากระดกลงคอดังอึก ตามด้วยเสียงข่า นักดื่มไม่ว่าหน้าใหม่หน้าเก่า น่าจะรู้กันนะครับ มันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายที่เกิดขึ้นเอง พอได้เหล้าไปแก้วแรกแล้ว แก้วที่สองที่สามจะตามมา เขาเรียกครบองค์สามประการว่าไปโนน อันที่จริง ผมดื่มแก้วเดียวแก้ปวดหัวเท่านั้น มานั่งแทะมะยมดองนั่งพูดคุยกับเพื่อนมากกว่า ว่าแต่ว่า เท่าเสริม เอาด้วยไหม ช่วยกัน งานจะได้เสร็จไว เอาสิ มีงานมีเงินมีเหล้า ไม่ไปก็แย่แล้ว อันที่จริงเท่าเสริมไม่ได้แก่ ตามนามเรียกขาน อายุยังไม่ถึงห้าสิบ แกเคยโดนตัวต่อต่อย ทำให้งอกตั้งแต่บัดนั้น เป็นอันว่าเหล้ามือนั้น ผมเลี้ยงเอง แล้วพาสองคนซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปช่วยหยอดน้ำกรด งานเลยเสร็จไวตั้งแต่บ่ายสาม ทีนี้นายจ้างอย่างผม ก็เลยต้องควักกระเป๋ามากกว่าที่ตั้งงบไว้ ค่าแรงไม่เท่าไหร่ สองคนนี้นึกเกิดอยากดื่มเหล้าสี กับแกล้มขอไก่ต้มทั้งตัว ต้องไก่พื้นเมืองด้วยนะ ไม่เอาไก่พันเนื้อที่เขาชำแหละขายตามตลาด ผมต่อรองขอเป็นเป็ด จะทำต้มเป็ดให้กิน เท่าเสริมบอกให้ไปเอาเป็ดที่แกเลี้ยงมาได้เลยตัวหนึ่ง เสร็จงานแล้ว พรุ่งนี้รอขายขี้ยางอย่างเดียว เวลานี้เราก็พักผ่อนกันได้เต็มที่ ผมใช้ทักษะสมัยเป็นเชฟภัตตาคาร ทำต้มเป็ดให้เพื่อนกิน เรื่องกับแกล้มไม่ยาก จะเหนื่อยก็ตรงเหล้าสี ที่ต้องขี่รถไปไกลหน่อย ร้านค้าชุมชนแถวนี้มีแต่เหล้าขาว การที่ผมเอาใจเพื่อน ก็คงเพราะช่วงแรกๆ มาทำสวนยาง ผมไม่รู้อะไรเลย อาศัยพวกนี้ช่วยสอนให้ รวมทั้งช่วงไหนงานไม่ทัน ก็ได้มาเป็นแรงงาน เรื่องเงินค่าจ้าง ค่อยจ่ายทีหลังได้ กว่าที่ผมจะกลับมาก็จวนค่ำ ต้องไปหาซื้อเหล้าที่ร้านค้าในตัวอำเภอ เวลาหกโมงเย็น ภายใต้ร่มเงาของสวนยาง มันคล้ายจะมืดค่ำ แสงไฟจากเตาอั้งโล่สว่างวอมแวม ต้มเป็ดต้มนาน น้ำซุปยิ่งเข้มข้น ส่งกลิ่นโชยมาก่อน ผมเห็นเงาดำๆของเพื่อนสองคน ยืนคุมอยู่ เรามีตะเกียงแบตเตอรี่ให้แสงสว่าง ไม่จำเป็นอยู่กันมืดๆก็ได้ ว่าจะขานชื่อเพื่อน แต่หยุดไว้ได้ทัน ที่นี่มีกฎอยู่ว่าห้ามเรียกชื่อกันดังๆ ผีจะตามคนคนนั้นทำให้เจ็บป่วยในภายหลังได้ ผมเองเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่จะดีกว่า เสียงเครื่องยนต์เวฟร้อยสิบของผมก็ดังก้องในสวนยาง พอหันไฟหน้ารถไปทางเพื่อนทั้งสอง ปรากฏว่าได้หายไป ไม่รู้ว่าไปหลบอยู่มุมไหน เพิงก็ใช่ว่ามีมุมอับ ทันใดนั้น เสียงพูดคุยกับเสียงหัวเราะ ก็ดังแว่วมาจากด้านหลัง เจ้าแสนกับเท่าเสริมได้หอบเอาฟืนมาถึง เห็นผมติดเครื่องจอดอยู่ อ้าว เอ๊ะ ทำไมมาทางนี้ได้ เมื่อกี้เห็นสองคนยืนเฝ้าหม้อต้มเป็ดอยู่ตรงนั้น เดน เอ็งอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องนั้นเลย มาช่วยขนฟืนก่อน แสนรีบตัดบทของผม เข้าใจแล้วเพื่อน ฟืนที่สองคนนี้ไปหามา คงจะเอาไว้ก่อไฟผิงสำหรับทั้งคืน ผมลืมคิดข้อนี้ไป เอามาแต่ถ่านสำหรับหุงต้ม มามา ไอเดน ต้มเป็ดใส่สมุนไพรสูตรเท่าเสริม เป็นไง หอมน่ากินไหม เจ้าแสนตักต้มเป็ดใส่ชาม กำลังส่งไอร้อนกลุ่น ทีแรกผมตั้งใจจะทำให้กิน แต่ตอนไปซื้อของ สองคนนี้เลยลงมือทำกันเอง ช้าก่อน ตักให้เจ้าที่ก่อน เขามารออยู่ก่อนแล้ว ที่เด่นเห็นตัวดำๆนั่นนะ เท่าเสริมเอ่ยน้ำเสียงจริงจัง อ้าว เห็นเหมือนกันด้วยเหรอ ทีแรกนึกว่าเท่าเสริมกับเจ้าแสนเสียอีก ที่นี่เจ้าที่แรงนะ ใครมาก็อยู่ไม่ได้ แต่เองเป็นคนจิตแข็ง ก็เลยอยู่ได้ดี ใครบอกที่ผ่านมาผมอาศัยเหล้าดื่มให้เมาไปเลยถึงได้อยู่จนทุกวันนี้ ผมยอมรับที่ผ่านมาเห็นเจ้าที่ทางห่างตาวับแวมไม่ชัดเจนเพิ่งเห็นจังๆก็คราวนี้แต่ไหนแต่ไรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้เก็บมาใส่ใจ อย่าเพิ่งพูดถึงสิ ว่าจะไม่พูดถึงแล้วนะ แสนต่อว่ามาน้ำเสียงอิดอ่อน เอ็งกลัวด้วยหรือไอ้แสน เด่นมันยังทำงานได้ตั้งนาน สวนนี้ข้าเคยขอมาทำแต่เจ้าของสวนจะยกให้เด่น เท่าเสริมทำกระทงใบตองใส่ของเส้นเจ้าที่เสร็จจุดธูปบอกกล่าวไปตามเรื่องพอเสร็จก็กลับมาร่วมวงใบกัญชาในน้ำซุปพอสดเข้าไปแล้วหัวร่อมากกว่าจะจริงจัง ฝีมือต้มเป็ดเด็ดจริง ว่าแต่ค่าแรงพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจ่ายนะทั้งสองคน ไว้ขายขี้ยางให้ได้ก่อน ผมเปิดประเด็นขึ้นมา เราสองคนจะรอเอาเลยพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมพ่อค้าจะมารับซื้อ เจ้าแสนถามกลับทันทีผมสังเกตช่วงนี้ดูท่าจะร้อนเงิน แม่นแล้วเหล้าสามขวดขวดละเป็นพันกระเป๋าฉีกเลย ไม่งั้นจ่ายให้ไปก่อนแล้วไม่รอถึงพรุ่งนี้ สวนนี้ทำเงินใช้ได้เลยนะ ให้เองหมั่นเซ่นไหว้เจ้าที่เข้าไว้เชื่อหัวงอกเถอะรับประกัน เท่าเสริมพูดไปหัวเราะอันมาจากฤทธิ์สมุนไพรในนามต้มเป็ดหรือเปล่าหรือเหล้าสีก็ไม่ทราบได้ เท่าเสริมเองนั้นไม่ใช่คนแก่ที่ไหนแต่คนส่วนมากเรียกแกว่าเท่าเพราะหัวแกงอก แกโดนต่อต่อยตั้งแต่เป็นหนุ่มน้อยหน้ามนเลยถูกเรียกว่าเท่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแกเป็นหนุ่มโสดฉายาหัวหน้าเด็กน้อยไปไหนมาไหนมีแต่คนนับถือแกเพราะเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาคารมเป็นต่อความเมาเป็นรอง อาชีพหลักคือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขายอาชีพรองรับจ้างทั่วไปพอได้ค่าเหล้าไปวันๆส่วนไอ้แสนเพื่อนของผมมันมีศักดิ์เป็นหลานของเท่าเสริมนั่นเองจนไทยบ้านแซวว่ามีเสริมต้องมีแสนอยู่ทุกวงเล่าวงสุรานอกจากเหล้าและกลับแกล้มยังมีนักปราชญ์หรือแม้แต่ศิลปินนักร้องอยู่ที่นี่หมดพอเมาได้ก็ร้องเพลงอาศัยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเปิด ยูทูบ ร้องตามเอาก็ได้ประมาณสองทุ่มเริ่มหมดแรงจะร้องเท่าเสริมเลยเปลี่ยนมาเล่าประสบการณ์หลอนสมัยบวชพระ เท่าเสริมเลยเปลี่ยนมาเล่าประสบการณ์หลอนสมัยบวชพระได้รับฉายาตะโกโชโต แค่เปิดหัวทำเอาผมขำกากแล้ว ยุคนั้นเพื่อนพระด้วยกันมักเรียกมหาเสริม ทั้งที่ก็ไม่ได้เรียนบาลี เอาเป็นว่าแกถนัดพูดยิ่งกว่าพวกมหาตัวจริงเสียอีก ครั้งหนึ่งหลวงพ่อเจ้าอาวาสอยากลองใจพระบวชใหม่ ท่านตั้งเงื่อนไขไว้ โดยการนำปัจจัย หนึ่งพัน บาท ใส่ซองไปแขวนไว้ที่เชิงตะกอนเผาศพ พระรูปไหนจะไปเอา ต้องใช้เทียนเล่มเดียวส่องทางเดิน สุสานยุคนั้นไม่มีหรอกไฟฟ้าจะเข้าถึง เป็นป่าที่แสนจะวังเวงน่ากลัว ยิ่งกลางคืนด้วยแล้ว ใครมันจะกล้าเข้าไปเฉียดกลาย หลวงพ่อจึงใช้อุบายนี้ฝึกฝนพระใหม่ รูปไหนต้องการปัจจัยให้รีบไปเอามาได้เลย แต่มีข้อแม้ว่าต้องไปตอนเที่ยงคืน และไปรูปเดียว ขณะนั้นมหาเสริมจิตใจยังสงบนิ่ง แน่วแน่ไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใด พระบวชใหม่ด้วยกันสี่รูป ได้พร้อมใจยกให้แกเป็นหัวหน้า ในเมื่ออีกสามรูปไม่มีใครกล้า จะมีก็แต่มหาเสริมที่ต้องไปตามแรงยุ เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน มหาเสริมเป็นคนฉลาดแกมโกง ได้เกณฑ์พระใหม่ด้วยกันไปส่ง ไปส่งแค่ปากทางเข้าสุสาน ถือว่าไม่ผิดเงื่อนไขของหลวงพ่อ พระใหม่อีกสามรูป ยืนรอข้างนอก ปล่อยให้มหาเสริมเดินดุมดุมดุจพญาราชสีห์ย่างไกลเข้าไปหาเหยื่อ พระใหม่ส่องไฟฉายเข้าไปยังเห็นเชิงตะกอน สามารถมองเห็นเหตุการณ์จากข้างนอกได้ แต่จะสลัวหน่อย เพราะกำลังไฟได้แค่นั้น มหาเสริมก้าวเดินจังหวะสม่ำเสมอ เข้าไปใกล้เชิงตะกอน ปรากฏว่ามีร่างดำทะมึน สูงใหญ่อ้วนดำ ศีรษะโล้นคล้ายพระสงฆ์ ยืนอยู่ก่อนแล้ว ซองปัจจัยของหลวงพ่อก็ถูกเก็บ มหาเสริมไม่คุ้นตากับพระรูปนี้มาก่อนเลย ท่านเป็นใคร เป็นพระหรือโยม หรือไม่ใช่ทั้งสองอย่าง เฮ้อเฮ้อ หลวงพี่คิดว่า ผมเป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นแหละ มะไม่นะ พระผีไม่มีจริงในโลก หลังจากนั้นสติของมหาเสริมก็วูบดับลง มารู้สึกตัวอีกทีก็คือเช้าแล้ว หลวงพี่พระใหม่มาปลุกให้ไปบิณฑบาต มหาเสริมถามว่า ผมมานอนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร หลวงพี่รูปนั้นเฉลยให้ฟัง ว่าพระทุยก็คือสัปเหร่อประจำวัด เพิ่งบวชแก้บน เป็นคนแบกมหาเสริมมาส่งถึงกุฏิตั้งแต่เมื่อคืน พูดไปก็ขำไป กับเรื่องอันน่าตลกขบขัน มหาเสริมพยายามกลบเกลื่อนสีหน้า ด้วยการทำเป็นรีบจะไปบิณฑบาต พอไปถึงจุดรวมพลทางเข้าออกวัด ก็เจอเข้ากับพระทุยจริงๆ เพิ่งบวชเมื่อเย็นวานนี้เอง แกยิ้มตาหยีให้ คอยจะหัวเราะอยู่ร่ำไป หลวงพ่อต้องออกไปเตือนให้สงบปากสงบคำเรากำลังจะทำกิจของสงฆ์แผนการของหลวงพ่อที่จะฝึกพระใหม่คือพระหนุ่มๆไม่ได้นับรวมพระทุยที่เป็นสัปเหร่อมาก่อน นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าของมหาเสริมตะกะโชโต หรือเท่าเสริมในปัจจุบันพอพูดจบก็เรียกเสียงฮาได้ดังลั่นสนั่นป่ายางเรื่องในวงเล่านั้นยังมีอีกมากมายและคนที่จะเล่าได้อรรถรสที่สุดต้องเป็นเท่าเสริมที่มีอาวุโส มีความรอบรู้ ผมกับเจ้าแสนเป็นคนรุ่นหลังมีหน้าที่คอยชงคอยลินให้กับส่งคำถามกระตุ้นการเล่าเรื่องขณะที่กำลังเพลิดเพลินกันอยู่นั้นเองจะด้วยเพราะความเมาหรือว่าความมึนงงอันมาจากฤทธิ์สมุนไพร หูมันพานได้ยินเสียงเดินย่ำสวบสาบรอบเพิงของเราห่างออกไปสิบเมตรเห็นจะได้ความมืดรอบด้านทำให้ยากจะมองเห็นอะไรได้ ฉายไฟออกไป ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากต้นยางพอเงี่ยหูตั้งใจฟังมันก็เงียบไป พอกลับมาคุยกันต่อเจ้าของเสียงลึกลับก็เริ่มเดินวนเวียนเป็นแบบนี้อยู่พักใหญ่จนเท่าเสริมเริ่มอดทนไม่ไหวตะโกนออกมาว่า ใครวะอย่ามาทำแบบนี้นะเว้ยเหล้ากับต้มเป็ดก็ให้กินก่อนแล้วยังจะมารบกวนอีก ไม่มีเสียงตอบรับจากเจ้าของเสียงฝีเท้าลึกลับ คงมีเพียงแค่เสียงลมพัดแผ่วเบากับเสียงหวีดหวิวลมพัดผ่านต้นยางปกติแล้วผมทำงานกลางคืนพอมาถึงก็ลงมือกรีดยางเสร็จแล้วก็กลับไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมในนี้ แต่ก็ยอมรับว่ารู้สึกใจมันวิววิวบ่อยเหมือนกันถ้าช่วงไหนมีเหตุต้องนอนค้างจะดื่มจนพับคาที่ไปเลยถ้ามีเพื่อนมาดื่มด้วยแต่ละลายแอบหนีกลับไปก่อนสว่างทุกทีพอถามก็ไม่บอกเหตุผลหวังว่าคืนนี้เท่าเสริมกับเจ้าแสนคงไม่ชิ่งหนีผมไปอีกนะ เท่าเสริมร้องท้าทายผีสางออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลมสงบใบไม้ไม่ไหวเราเลยมาลินเล่าพูดคุยกันต่ออารมณ์ประมาณนี้คนกรีดยางจะเข้าใจดีครับมืดมืดวังเวงในสวนยางทันใดนั้นคล้ายหูแว่วได้ยินเสียงหัวเราะมากับลมหอบใหญ่ดังคลืนคลืนคล้ายเสียงหัวเราะของผีสางนางไม้ ฝุ่นผงใบไม้ปลิวว่อนมาโดนตัวเท่าเสริมชักดื่มเหล้าฝืดคอขอเปลี่ยนที่นั่งไปล้อมวงรอบกองไฟจะได้หายหนาวช่วยกันเติมฟืนเข้าไปอย่าให้มอดดับเสียงหัวเราะยังไม่หายคราวนี้เท่าเสริมขอตัวออกไปทำพิธีกรรมบางอย่างผมมองจากด้านหลังนึกว่าแกไปแอบทำธุระส่วนตัวเสียอีกเห็นสั่นเทิมเป็นระยะ ปรากฏว่าเอาลูกประคำออกมานับกับบริกรรมคาถาดังงึมงำทำราวกับอาจารย์หมอผีที่มีอาคมแก่กล้าผมกับเจ้าแสนช่วยกันสุมไฟจนสว่างโร่ มีสะดุ้งเป็นบางครั้งที่กิ่งยางหักตกลงมากระแทกพื้นเหมือนพายุจะเข้ากิ่งไม้จึงหักตกลงมาเสียวใจจะตกใส่หัว เราจำใจต้องกลับขึ้นไปนั่งบนเพิงเหมือนเดิมแบตเตอรี่คงอ่อนผมฉายไฟไปมาเพื่อค้นหาในหมู่ต้นยางพยายามเพ่งมองก็แล้วเห็นได้ไม่ชัดนักมันเหมือนแสงไฟทำให้เกิดรัศมีสีขาวเรืองรอบตัวของร่างที่เหมือนหลุมดำเท่าเสริมบอกอย่าไปฉายไฟใส่ให้ก้มหน้าเข้าไว้ลมก็แรงขึ้นคล้ายกับพายุเข้าจนเราพูดกันแทบไม่ได้ยินแล้วเสียงดังโครมอีกครั้งไม่ใช่เสียงกิ่งไม้หักผมเห็นก้อนหินกลิ้งหลุนๆคล้ายมีใครปาเข้ามา ทำเอาตกใจคอหดไปตามกันบางทีก็มีปาเฉียดศีรษะของเราต้องก้มต่ำเข้าไว้เท่าเสริมคลางหึมหันหน้าไปนั่งสู้กับเจ้าสิ่งนั้นและพนมมือสวดคาถาฟังไม่ได้สับผมกับเจ้าแสนสะดุ้งโหยงทุกครั้งที่ก้อนหินปามาโดนหลังคากับต้นเสาเท่าเสริมหันมาสั่งให้นอนราบกับพื้นเข้าไว้ อย่าเงยหน้าขึ้นมามองเด็ดขาดให้ดูเพื่อนด้วยอย่าให้วิ่งหนีเด็ดขาดมันจะเล่นเอาได้เราสองคนจำใจต้องทำตามคำสั่ง เสียงหัวเราะเหมือนคนเสียสติคลุ้มคลั่งคล้ายยืนอยู่ห่างจากเราไม่กี่เมตรนี่เองผมสารภาพเลยว่าเมื่อคืนวานลมก็แรงแบบนี้แต่ผมเมาเกินกว่าจะรับรู้เพื่อนที่เมาค้างด้วยที่เพ่นหนีไปก่อนคงเพราะเหตุนี้ไม่จำเป็นต้องไปถามให้เสียเวลาอีกแล้ว อสุรกายแห่งป่ายางเดินเข้ามาใกล้ทุกทียิ่งหัวเราะดังขึ้นเจ้าแสนเงยหน้าขึ้นมาเห็นเขาทำท่าจะวิ่งผมต้องคว้าคอเสื้อรั้งไว้ร่างในเงามืดนั้นอาจจะเป็นคนด้วยกันก็ได้ ส่วนเท่าเสริมแกยิ่งสวดคาถาปลุกของร่างสั่นเทิมพุงกระเพื่อมพลันนั้นเองแกเปิดฝากระติบข้าวเหนียวจกข้าวมาปั้นเป่าเสกข้าวเหนียวแล้วขว้างใส่ร่างที่ผมชักจะเชื่อแล้วว่าเป็นผีร้ายร่างนั้นกรีดร้องแล้วอันตรธานไปทันทีพร้อมกับพายุได้สงบลงมันจะเป็นเหตุบังเอิญประจวบเหมาะหรือไม่อย่างไรนั้นเกินเชาวปัญญาของผมจะอย่างรู้ได้ เอาเป็นว่าน้ำต้มสมุนไพรทำให้ผมหัวเราะแทบจะขาดใจเคยเห็นในหนังในละครหมอผีจะใช้ข้าวสารเสกไล่ผีเพิ่งมาเห็นใช้ข้าวเหนียวปั้นไล่ผีก็ได้ด้วยคงมีแต่เท่าเสริมคนเดียวที่ทำแกลงไปยืนบนพื้นดินคำรามออกมาดังเอ็ดอื้นอย่างผู้มีชัยยิ่งใหญ่ดุจจอมอาคมในนิยายแห่งพงไพรผมกับเท่าแสนเมาเกินกว่าจะเป็นพยานในการปราบผีของเท่าเสริมเอาไปเล่าให้คนนอกวงการผมหมายถึงวงเล่าไม่มีใครเขาเชื่อกันหรอกเอาเป็นว่าคบแกไว้ไม่เสียหายละกันวันหน้าไม่มีกลัวผีหลอกวิญญาณหลอนคนนี้ช่วยได้แน่ แม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามผมตั้งแต่ก่อนสว่าง แม่เคยเตือนผมแล้ว ให้มาทำงานอย่างเดียว ไม่จำเป็นอย่านอนค้าง ที่สำคัญ อย่าส่งเสียงดังเอะอะโวยวาย อย่าร้องเพลง เจ้าป่าเจ้าเขาท่านไม่ชอบ จะบันดาลให้เกิดอาเพศ ซ้ำร้ายจะทำมาหากินไม่คล่อง ผมกับเพื่อนจำใจต้องแยกย้าย กลับเข้าบ้านใครบ้านมัน ส่วนแม่จะอยู่ขายขี้ยาง ให้พ่อค้าตามกำหนดหมายเดิม เรื่องอสุรกายแห่งป่าดงยาง ผมได้มีโอกาสเล่าให้น้าทุยสัปเหร่อฟัง ตอนแกมาขอให้เลี้ยงเหล้าที่ร้านค้ายายน้อย น้าทุยเพื่อนรักเท่าเสริมถึงกับหัวเราะงอหาย ความจริงแล้วเท่าเสริม ถือว่าวิชาอาคมดีอยู่หรอก เสียแต่ขี้เมาไปหน่อย แล้วยังไปท้าทายเจ้าป่าเจ้าเขา คนมีครูเขาไม่ทำกันแบบนี้ ระวังเถอะ สักวันวิชาจะเสื่อม ยังดีนะ ที่หาทางแก้ไขเอาตัวรอดมาได้ แต่คนที่ทำให้ประวัติของเท่าเสริมด่างพร้อย ก็คือน้าทุยเอง เรื่องที่แกล้งหลอกผีข้างเชิงตะกอนในครั้งนั้น ทำเอาเท่าเสริมตกใจหงายหลังพึ่ง หลับกลางอากาศไปเลย ส่วนเจ้าแสนพอสั่งเมา กลับพูดจาไปอีกอย่าง ยืนยันนอนยัน อสุรกายป่าดงยางไม่มีจริง มันมาจากอาการหลอน เลยสร้างภาพไปเองทั้งสามคน ทั้งหมดทั้งมวล มาจากหม้อต้มเป็ดใส่สมุนไพรใบนั้น ที่ใส่สมุนไพรมากเกินไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ